Case Study โปรแกรม smartbiz payroll นะคะ ในหัวข้อ 4.4 นะคะ พิมพ์รายงานต่างๆนะคะ หัวข้อ 1 นะคะ รายงานการคำนวณภาษีนะคะ รายงานคำนวณภาษีนะคะ เราจะกดไปตรงช่อง Search Menu นะคะ แล้วเราจะพิมพ์คำว่า CALTAX underscore ค่ะ RPT กด Enter ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างนะคะ รายงานตรวจสอบการคำนวณภาษีหักณที่จ่ายค่ะ เลือกเป็นรายเดือนค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปตรงการคำนวณของเดือนนะคะ เราจะใส่เป็นเดือนวันที่ 2 2558 เราจะเลือกแบบใหม่นะคะ กดโอเค เราก็เลือกคลิกที่จอภาพนะคะ แล้วเราก็กด Print ค่ะ รอสักครู่นะคะ ระบบกำลังรันข้อมูลค่ะ ก็จะได้บริษัท ก็จะได้เป็นบริษัทเก่งและดีจำกัดรายงานตรวจสอบคำนวณภาษีหักหน้าที่จ่าย งวดที่ 1 ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2558 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดออกนะคะ กด Cancel ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะกับการคำนวณ